สี่แยกบ้านแขกนะครับผมจะเลี้ยวขวาเข้าอิสรภาพนะ ไปทางโพสามต้นนะครับ ไปทางไหนก็ ไม่มีแดดนะครับวันนี้ภาพก็จะมืดๆหน่อย รถเมล์สาย57นะ สายสีชมพูนะครับรถเมล์ อันนี้คือถนนอิสรภาพนะครับ ห้างบิ๊กซี ก็มีรถเมล์สาย56นะครับแล้วก็สาย40ที่วิ่งเส้นอิสรภาพนะครับ ด้านซ้ายนะครับจะเป็นมหาวิทยาลัยนะครับบ้านสมเด็จนะ เป็นทางเข้านะครับ ก็ดูกันไปเรื่อยๆนะครับนี่ อันนี้เป็นสะพานเจริญพาสนะครับข้ามคลองบางกอกใหญ่ ก็เข้าเขตบางกอกใหญ่นะครับ จากเขตธนบุรีนะครับเข้าสู่เขตบางกอกใหญ่ ถนนอิสรภาพนะครับ ก็มีสถานีรถไฟฟ้าใต้ดินนะครับสถานีอิสรภาพมาจาก แยกท่าพระนะครับแล้วก็จะลอดใต้แม่น้ำเจ้าพระยา ไปขึ้นตรงสนามชัยนะครับแล้วก็ไปสามยอด วัดมังกร หัวลำโพงนะครับ รถไฟฟ้าใต้ดิน ตรงนี้จะเป็นแยกโพสามต้นนะ ตรงไปก็พรานนกนะครับ บ้านพลานนกบางกอกน้อยไป ผมจะเลี้ยวขวาเข้าถนนวังเดิม แยกโพสามต้นนะครับเลี้ยวขวาเข้าวังเดิม เขตบางกอกใหญ่นะ ด้านขวาจะเป็นสถานีตำรวจนครบาลนะครับบางกอกใหญ่ เลี้ยวซ้ายรอสัญญาณไฟ ข้างหน้านี่จะเป็นกองทัพเรือนะ ถนน อรุณอมรินทร์นะครับที่รถวิ่งอยู่ ครับนี่ก็คือถนนอรุณอมรินทร์นะครับ ตรงไปทางสี่แยกศิริราชนะครับ ทางด้านขวาก็จะเป็นวังเดิมนะ แม่น้ำเจ้าพระยาจะอยู่ทางด้านขวานะครับ วัดเครือวัน ข้ามสะพานมอญนะครับจากเขตบางกอกใหญ่นะครับเข้าสู่เขตบางกอกน้อยสน.บางพลัดนะครับ นี่ครับ ทางด้านขวาก็จะเป็นกรมอู่ทหารเรือ เดี๋ยวจะพาขึ้นสะพานนะครับสะพานอรุณอมรินทร์ ข้ามแยกศิริราชนะ ไปอรุณอมรินทร์นะครับ ฝนก็ยังตกอยู่ ภาพก็มืดๆนะครับ <laughs> นี่คือบรรยากาศจริงกันเลยนะครับนี่เมฆลอยต่ำมากเลยนะ สะพานอรุณอมรินทร์นะครับ ด้านล่างก็จะเป็นวัดระฆังเป็นตลาดท้ายวังนะครับตลาดวังหลังนะ โรงพยาบาลศิริราชนะครับอยู่ด้านขวา ก็ยาวเหมือนกันนะครับสะพานอรุณอมรินทร์ข้ามแยกศิริราชนะครับ อยู่ในเขตบางกอกน้อยนะตอนนี้ นี่ก็เป็น ด้านซ้ายนะครับก็เป็น สถานีรถไฟนะครับธนบุรี ข้ามคลองบางกอกน้อยนะครับ บรรยากาศนี่มืดมากเลยนะ <laughs> ไฟหน้ารถนี่ติดเองเลยนะครับ อัตโนมัติกันเลย ข้างหน้านี้จะเป็นสี่แยกอรุณอมรินทร์นะ เลี้ยวขวาก็ไปสนามหลวงนะครับข้าม สะพานปิ่นเกล้า เลี้ยวซ้ายก็ไป สายใต้นะครับไป ตลิ่งชัน ปิ่นเกล้านะครับ หรือว่าไปจรัญ มาทางนี้นะครับ บรรยากาศนี่มืดมากเลยนะ <laughs> ถ้าภาพไม่ชัดอะไรก็ต้องขออภัยด้วยนะครับนี่ไม่มีแสงกันเลยนะ ไม่มีแสงแดดเลย อันนี้เป็น ถนนบรมนะครับบรมราชชนนี ถนนเส้นนี้ก็ด้านบนก็จะเป็นคู่ขนานลอยฟ้านะครับ ด้านขวานี่จะเป็นห้างพาต้านะ พาต้าปิ่นเกล้า ผมจะเลี้ยวซ้ายนะครับเข้าถนนจรัญสนิทวงศ์ ตรงแยกบรม ราชชนนีนะครับเลี้ยวซ้ายเข้าจรัญ ไปทางไฟฉายนะครับ ท่าพระ ครับนี่ก็คือถนนจรัญสนิทวงศ์นะครับ ฝั่งขาเข้านะครับมุ่งหน้าไปทาง สี่แยกไฟฉายแยกท่าพระนะครับ ฝนก็ยังตกไม่หยุดนะ ก็อยู่ในเขตบางกอกน้อยนะครับ จากแยกบางขุนนนท์นะครับ มุ่งหน้าไปแยกไฟฉาย ก็พากันดูไปเรื่อยๆนะครับบรรยากาศถนนหนทางในกรุงเทพนะครับ ตอนนี้ก็จะลงอุโมงค์นะครับอุโมงค์แยกไฟฉาย อุโมงค์นี้ก็ เพิ่งเปิดได้ไม่นานนะครับตอนเดือนสิงหาคมนี่เอง ตอนนี้ก็เดือนกันยานะครับเพิ่งจะเปิดได้เดือนกว่าๆหรือว่า เปิดเดือน กว่านะครับเกือบ2 เดือนนะ อันนี้คืออุโมงค์สี่แยกไฟฉายนะครับ อุโมงค์นี้เป็นอุโมงค์ที่สร้างกันยาวนานกันเลยนะครับ สร้างมาตั้งแต่ปี52นะเสร็จเอาปี65นะครับ จากอุโมงค์สี่แยกไฟฉายนะครับเราก็มาต่อกันที่อุโมงค์ แยกท่าพระกันนะครับ ก็ถ่ายกัน ใกล้ๆอุโมงค์กันเลยนะครับเพราะว่าแบตเตอรี่เหลือน้อย ลืมชาร์จแบตนะ เมื่อคืนนี้ไม่ได้ชาร์จแบตไว้นะครับ หยิบกล้องมาเลย อันนี้คืออุโมงค์สี่แยกท่าพระนะครับ มี3เลนนะ กว้างกว่าอุโมงค์ไฟฉายนะครับ ขึ้นมาแล้วนะครับถนนเส้นนี้นี่เป็นวงแหวนรอบในนะครับ อุโมงค์เยอะมากนะครับทางด้านฝั่งธน ตั้งแต่แยกท่าพระนะครับ ไอ้แยกบางพลัดนะ เริ่มจากแยกบางพลัดมานะครับก็จะเป็นอุโมงค์ แล้วก็มาแยกบรมราชชนนีนะครับ แยกไฟฉาย แยกท่าพระนะครับ ตอนนี้ก็เป็นสะพานข้ามแยกตลาดพลู สำนักงานเขตบางกอกใหญ่นะครับก็เข้ามาที่เขตบางกอกใหญ่อีกทีหนึ่ง แล้วก็จะลอดอุโมงค์นะครับอุโมงค์ใหม่ล่าสุดกันเลย อุโมงค์รัชดานะครับรัชดาราชพฤกษ์ หรือว่าอุโมงค์เดอะมอลล์ท่าพระนะครับ นี่ วันนี้ลงอุโมงค์3อุโมงค์กันเลยนะครับ อันนี้คือเพิ่งจะเปิดเมื่อวันที่1นะครับกันยายน อุโมงค์ใหม่ล่าสุดนะครับรัชดาราชพฤกษ์ ก็ทำให้รถไม่ติดนะครับนี่ ก่อนที่เขาจะสร้างเสร็จนี่โหรถติดมากเลยนะถนนเส้นนี้นะ ถนนรัชดาภิเษกนะครับ แต่ว่ารถที่ไม่ลงอุโมงค์นะครับก็ยัง มีเยอะอยู่นะครับเพราะว่า รถเมล์หรือว่ารถที่เขาจะออกไปทางราชพฤกษ์นะครับ เขาก็จะไม่ได้ลงอุโมงค์ ต่อมาก็จะมาแยกมไหสวรรค์นะครับ ตรงไปก็ขึ้นสะพานพระราม3นะ ข้ามไปฝั่งโน้นเลยฝั่งพระราม3ถนนตก ข้างหน้าก็จะเป็นแยกมไหสวรรค์นะครับ สำหรับคลิปนี้ก็จะขอล่ำลากันไปก่อนนะครับ ผาเลาะนะครับวันนี้วันที่ฝนตก ตลอดคลิปกันเลยนะครับ ไปส่งของให้ลูกค้าเสร็จนะครับก็ เก็บบรรยากาศให้ดูกันบรรยากาศกรุงเทพล่าสุดนะครับ ท้องฟ้าปิดนะครับฝนตกตลอด ทั่วกรุงเทพกันเลยนะครับ อันนี้คือสี่แยกมไหสวรรค์ ตรงไปก็บุคโลนะครับออกซ้ายก็ไปวงเวียนใหญ่ เลี้ยวขวาไป ดาวคะนองนะครับวันนี้ลาไปก่อนนะครับ ไว้เจอกันใหม่นะครับสวัสดีครับ